วัดต้นสน จังหวัดอ่างทอง วัดเก่าแก่ที่สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ครั้งหนึ่งเกือบกลายเป็นวัดร้าง จนในปี 2488 ได้รับการบูรณะใหม่ และสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์มหึมา สมเด็จพระศรีเมืองทอง พระพุทธรูปทองเหลือง ปิดทองคำแท้ หน้าตักกว้างกว่า 6 วา สูงเกือบ 10 วา ปี 2528 สมเด็จพระเทพ เสด็จแทนในหลวงรัชกาลที่ 9 ประกอบพิธีสวมพระเกศทำให้ผู้คนเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่า องค์พระนี้มีพลังคุ้มครองและเมตตา ไม่เพียงเท่านั้นที่นี่ยังมีหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปเก่าแก่ และหัวใจพระศรีเมืองทอง จุดขอพรศักดิ์สิทธิ์เรื่องสุขภาพและจิตใจ วัดต้นสน ที่ที่คุณจะได้ทั้งบุญ ได้ทั้งใจ และความสงบสุขครบในที่เดียว วัดต้นสนศรัทธา ความงดงาม และความศักดิ์สิทธิ์แห่งอ่างทอง สักครั้ง คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง